คือสุดท้ายอะครับพี่ว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตเราเนี่ยเราสามารถเลือกเส้นทางได้หลากหลายรูปแบบ แต่วันนี้คือเราอะลงมาเรียนในการเป็นนักวางแผนการเงินแล้วสิ่งที่พี่อยากจะบอกเลยก็คือว่าลองไปทำดูไม่เสียหายอะไรเลยเพราะฉะนั้นทำแล้วชอบทำต่อทำแล้วไม่ชอบได้ประสบการณ์ชีวิตและก็ได้ความรู้ไปต่อยอดให้กับชีวิตเราเอง
จริงๆต้องบอกว่าคาดหวังแค่ให้น้องๆเขาเปิดใจรับฟังมากกว่าว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างใหม่ในสังคมไทยเนาะมันไม่ได้มีรูปแบบหรือว่าแนวทางการทำงานที่ชัดเจนเหมือนกับอาชีพอื่นๆนะคะเราก็เลยคิดว่าอยากจะให้น้องๆเนี่ยเปิดใจแล้วก็รับฟังว่ามันมีอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถช่วยเหลือผู้คนแล้วก็เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวของตัวเองเนี่ยได้เหมือนกันค่ะ
ดังนั้นวันนี้ก็คือว่าทางสมาคมนะคะก็ให้เกียรติมาจัดงาน Road Show นะเป็น Road to CFP เส้นทางสู่อาชีพนักวางแผนการเงินนะคะกับทางหลักสูตรการวางแผนการเงินและการลงทุนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ซึ่ง ทางบริษัทคุณแววตาเองเนี่ยนะคะก็ให้เกียรติรับนักศึกษานะคะของหลักสูตรเราเนี่ยไปฝึกงานมาทุกปีนะคะอาจจะได้เจอคุณวิชาเดชเมื่อปีที่แล้วนะสำหรับบางรุ่นนะคะ คุณวิชาเดชก็เหมือนกันเช่นเดียวกันคือตัวบริษัทประกันเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยก็มีการรับนักศึกษาของหลักสูตรเราพี่ข้าวปุ้นเนี่ยก็เป็นเจ้าของเพจนะคะMeeMoney นะซึ่งจริงๆอ่ะสามารถที่จะตามนะคะพี่ข้าวปุ้นได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปกติเขาว่าณเดชน์จะมากับยาย่านะคะวันนี้ อันนี้มากับข้าวปุ้นค่ะ ไอแรกห้ามบอกไอบ้านะ สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวปุ้นนะคะ ปัจจุบันเป็นนักวางแผนการเงิน CFP อิสระ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจและช่อง YouTube MeeMoney ค่ะ
สวัสดีครับณเดชน์นะครับอาจารย์ณเดชน์สุดเขตจักรวาลนะครับตอนนี้เป็นผู้บริหารทีมพัฒนาศักยภาพที่ปรึกษาการเงินบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตครับ
ครับวันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะในการทำงานให้กับน้องๆที่เรียนหลักสูตรเรื่องของการวางแผนการเงินค่ะว่านักวางแผนการเงินเนี่ยมีรูปแบบการทำงานอย่างไรนะคะแล้วก็ประสบการณ์จริงๆในการทำงานหน้างานเนี่ยต้องเจอกับอะไรกันบ้างนั่นเองค่ะ
ใช่ครับจะเป็นสายของการวางแผนการเงินแบบจริงจังอย่างน้องข้าวปุ้นก็ได้นะครับหรือใครจะเลือกทำงานประจำและต่อยอดจากการใช้ความรู้นักวางแผนการเงินทำให้มีศักยภาพในการเติบโตในสายงานของตัวเองและยังมีอาชีพเสริมได้ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ
มาต่อ Open House วันเนี้ยครับเราคาดหวังอะไรจากน้องๆครับ
จริงๆต้องบอกว่าคาดหวังแค่ให้น้องๆเขาเปิดใจรับฟังมากกว่าว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างใหม่ในสังคมไทยเนาะมันไม่ได้มีรูปแบบ หรือว่าแนวทางการทำงานที่ชัดเจนเหมือนกับอาชีพอื่นๆนะคะ เราก็เลยคิดว่าอยากจะให้น้องๆเนี่ยเปิดใจแล้วก็รับฟังว่ามันมีอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถช่วยเหลือผู้คน แล้วก็เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวของตัวเองเนี่ยได้เหมือนกันค่ะ
วันนี้นะครับอยากจะมาให้น้องๆนะครับได้มีโอกาสมาเรียนในหลักสูตรนักวางแผนการเงินแล้วอ่ะลองมาฟังประสบการณ์ดีๆจากทั้งสายที่ทำงานอิสระจริงๆและในสายของงานประจำดูว่าเฮ้ยการเติบโตสามารถเลือกเส้นทางได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆควรจะต้องคาดหวังเลยพี่คาดหวังเลยคืออยากให้น้องๆลองเป็นนักวางแผนการเงินดูครับไปสอบคุณวุฒิให้ได้และลองทำมันก่อนนะครับทำได้และชอบยึดเป็นอาชีพได้เลยแต่ถ้าทำแล้วรู้สึกโอ้ไม่อินไม่ชอบก็เป็นประสบการณ์กับตัวเองและก็เป็นความรู้ติดตัวเราไปตลอดนั่นเองครับ
จริงๆน้องๆตั้งใจมากนะถามเราเรารู้สึกว่า เรื่องของการตอบรับแล้วก็การตอบคำถามการ participate ที่อยู่ในคลาสทั้งหมดวันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยแล้วก็น้องๆน่ารักมากเปิดใจรับฟังอย่างที่พวกเราอยากจะให้น้องๆรับฟังนะคะแล้วก็ถามอะไรหรือว่าอยากขออะไรเนี่ยน้องๆให้หมดเลยถามคนรู้สึกว่าเราเห็นถึงความอยากพัฒนาตัวเองอยากที่จะเข้าสู่ตลาดในการทำงานอยากเข้าสู่เรื่องของโลกการทำงานจริงๆเพราะฉะนั้นเราแบบสัมผัสได้ถึงตรงนี้ของน้องๆมากๆค่ะ
ใช่ น้องๆมาฟังเนี่ยพี่ก็รู้สึกดีแล้วเพราะรู้สึกว่าคนที่มาฟังแล้วก็เรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆหรือเป็นการจัดบรรยายคลาสพิเศษพวกนี้น้องๆพวกนี้จะมีลักษณะอันนึงก็คือจะมี growth mindset ที่ดีทำตัวเองเป็นน้ำไม่เต็มแก้วและนี่แหละคือ เขาเรียกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้ mindset ตัวนี้จะต้องมีเพราะฉะนั้นน้องๆในที่นี้ครับมั่นใจเลยว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนครับ
ฝากถึงอะไรกับน้องๆหน่อยครับ
คือสุดท้ายอะครับพี่ว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตเราเนี่ยเราสามารถเลือกเส้นทางได้หลากหลายรูปแบบ แต่วันนี้คือเราอะลงมาเรียนในการเป็นนักวางแผนการเงินแล้วสิ่งที่พี่อยากจะบอกเลยก็คือว่าลองไปทำดูไม่เสียหายอะไรเลยเพราะฉะนั้นทำแล้วชอบทำต่อทำแล้วไม่ชอบได้ประสบการณ์ชีวิตและก็ได้ความรู้ไปต่อยอดให้กับชีวิตเราเองเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้น้องๆเนี่ยได้ลองแต่อย่างน้อยนะอย่าลืมนะสอบคุณวุฒิ CFP กันด้วยนะ
โอเคงั้นปุ้นฝากอีกมุมนึงแล้วกันค่ะจริงๆเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญเราเชื่อว่าน้องๆมองเห็นสิ่งนี้ไม่งั้นคงไม่เลือกเรียนคณะในกลุ่มนี้แต่ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ความสำคัญในเรื่องของความสุขในการใช้ชีวิตด้วยเพราะว่า ในวัยของการตามหาตัวเองไม่แน่ใจว่าน้องๆอาจจะแบบยังไม่รู้หรือเปล่าว่าตัวเองชอบอะไรสิ่งนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆในช่วงวัยนี้มันคือการลองผิดลองถูกค่ะแล้วความสุขของวัยนี้มันคือการที่เรามีโอกาสมีเวลาได้ลองจริงๆอย่าเอาเงินเป็นเป้าหมายชีวิตเพียงอย่างเดียวแต่ให้มันเป็นแค่เครื่องมือพาเราไปสู่ชีวิตที่มีความสุขละกันค่ะ
ใช่ครับและความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเป็นนักวางแผนการเงินนั้นคือการได้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับให้มีการเงินที่ดีแค่นี้เราก็มีความสุขไปด้วยกับคนอื่นแล้วครับ
ขอบคุณทุกคนครับ